นางสนมสมัยราชวงศ์ถังมีตำแหน่งอะไรบ้าง มันต่างจากสมัยราชวงศ์ชิงยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมก็จะใช้ภาพประกอบเยอะขึ้นหน่อยนะครับ มีอะไรบ้างเรามาลองดูกันเลยนะครับ
เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยมีตำแหน่งของนางสนมอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตำแหน่งสูงสุดเลยก็คือฮองเฮานะครับหรือหวางโฮ่วต่อด้วยสนมเอกทั้ง4นะครับก็คือกุ้ยเฟยชูเฟยเต๋อเฟยกับเฉียนเฟยนะครับทั้ง4เฟยนี้จะอยู่ระดับที่1นะครับและไม่มีใครใหญ่กว่าใครนะครับ กุ้ยเฟยในที่นี้กับกุ้ยเฟยในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยมันจะต่างกันเนาะซึ่งกุ้ยเฟยในที่นี้ก็จะอยู่ตำแหน่งเฟยนะครับซึ่งเทียบเท่าชูเฟยเต๋อเฟยเฉียนเฟยทั้ง4ตำแหน่งอยู่ระดับเดียวกันก็คือระดับ1นะครับ ระดับ2นะครับก็คือผินทั้ง9นะครับ ซึ่งภาษาจีนจะเรียกว่าเจียวผินนะครับซึ่งตำแหน่งของ9ผินนี้มีได้แก่ เจ้าหยีเจ้าหลงเจ้าหยวน เซียวหยีเซียวหลงเซียวหยวน ชงหยีชงหลงกับชงหยวนนะครับ โดยฮุกเจ๊กเทียนเนี่ยเขาเคยอยู่ตำแหน่งเจ้าหยีนะครับก็คือระดับ2นั่นเอง ต่อจากระดับ2เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3ระดับที่อยู่ในวงเดียวกันเขาจะเรียกว่าชื่อฟู่ทั้ง27หรือภาษาจีนเรียกว่า27ชื่อฟู่นะครับโดย27ชื่อฟู่นั้นแบ่งออกเป็น3ระดับจากระดับ3ถึงระดับ5ชื่อตำแหน่งจะต่างกัน โดยตำแหน่งระดับ3จะเรียกว่าตำแหน่งเจี๋ยหยู มีจำนวน9คนนะครับต่อด้วยตำแหน่งเหมยเหรินซึ่งอยู่ระดับ4มี9คนเช่นกันและจบลงด้วยตำแหน่งฉายเหรินระดับ5มี9คนนะครับ ตอนที่พุกเช็คเทียนเข้าวังใหม่ๆเนี่ยพุกเช็คเทียนเขาก็อยู่ตำแหน่งฉายเหรินมาก่อนนี่แหละก็คือเริ่มต้นจากฉายเหรินนะครับ หลังจากฉายเหรินนะครับก็คือต่อจากชื่อฟู่ทั้ง27แล้วนั้นก็จะเป็นยี่ชีทั้ง81นะครับซึ่งยี่ชีทั้ง81นี้ก็จะมีทั้งหมด81คนแบ่งออกเป็น3ระดับเช่นกัน จากระดับที่6ถึงระดับที่8นะครับได้แก่เป่าหลิงที่อยู่ระดับ6 27คน ยี่ห女ระดับที่7 27คนเช่นกันและสุดท้ายคือฉายห女27คนระดับที่8นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นนางในต่างๆนางกำนันต่างๆที่อยู่ในแต่ละแผนกเนาะ และในช่วงของหลี่จื้อนะครับก็คือถังเกาจงนะครับ หลี่จื้อเคยคิดจะตั้งตำแหน่งเฉินเฟยเข้ามาเพิ่มนะครับโดยหวังว่าจะให้เฉินเฟยแก่ปุกเจ๊กเทียนนะครับณตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเฟยทั้ง4เนี่ยมีคนอยู่ตำแหน่งครบแล้วนะครับไม่สามารถเพิ่มได้ดังนั้นหลี่จื้อเขาก็เลยคิดอยากจะเพิ่มตำแหน่งเฟยขึ้นมานะครับโดยจะเรียกว่าเฉินเฟยและเฉินในที่นี้จะแปลว่าดาวเหนือนะครับซึ่งดาวเหนือในประเทศจีนโบราณเนี่ยมันมีความหมายสูงสูงมากก็คือจะแสดงถึงฐานะที่สูงส่งนะครับและหวังว่าเฉินเฟยจะเป็นตำแหน่งเฟยที่สูงที่สุดในบรรดาเฟยทั้งหมดแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าโดนขุนนางต่างๆปฏิเสธมา ว่า ครบแล้วไม่ควรจะมีเพิ่มนะครับต่อมาในสมัยของถังเฉียนจงนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนว่าให้จาก สนมเอกทั้ง4นั้นเหลือแค่3นะครับแล้วก็เรียกว่าซันฟูเหรินได้แก่ฮุ่ยเฟย ลี่เฟยกับหวาเฟยนะครับก็จะเป็นระดับ1ส่วนระดับ2นะครับก็เปลี่ยนจากเจียวผินหรือว่าผินทั้ง9เป็นเลี่ยวหยีนะครับได้แก่ชูหยีเต๋อหยีเฉียนหยี顺หยีหว่านหยีกับฟังหยีนะครับ และระดับที่3ก็เปลี่ยนเป็นเหม่เหริน4คนและระดับ4ก็เปลี่ยนเป็นฉายเหริน7คนนะครับโดยเหตุผลในการปรับเปลี่ยนนั้นไม่แน่นอนนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าหลังจากนี้จะใช้ระบบนี้หมดนะครับเพราะว่าในช่วงปลายของราชวงศ์ถังนะครับก็ยังคงมีการให้ตำแหน่งกุ้ยเฟยชูเฟยเต๋อเฟยเฉียนเฟยให้กับนางสนมอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนางสนมในสมัยราชวงศ์ถังนะครับอาจจะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหลายรอบนะครับแล้วก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่และไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นะครับ
อยากรู้อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ